บาทในงวดที่ 14
ตัวนี้
บาทในงวดที่ 14
ตัวนี้เลยนะพ่อ
ตัวไหนพ่อ
นี่บ่
ตัวนี้ละ
โอ้
อันนี้บ่พ่อ
ครับครับ
พ่องวดนี้
1000% อย่าว่าร้อยงวดนี่พ่อปล่อยแขนๆเลย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาพ่อถนอมนะครับ 13 งวดติด 13 งวดซ้อน เดี๋ยวเรามารอชมงวดที่ 14 กันนะครับ ว่าพ่อถนอมจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในครับ ไปหาพ่อถนอมไปกันเลย ให้พ่อถนอมอยู่ปะครับผม
อยู่ครับนั่งอยู่ฝุ่นอยู่ครับ
ให้
มา
อยู่พุ่นวะโอ้ ไปหาพ่อถนอมกันนะครับ
พ่อถนอมสวัสดีครับ
พ่อถนอม
มาครับ
Khon Surin TV มากครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
46กับ64เขาจะเอาหัวหมูมาให้เด้อ
ครับผม 64กลับไปน้ำเลขพ่อนี่มันสิญาติมันเป็นคือจัง6 6996
อืม
เออ มันสิยิ่งไปจังสั้นนะกันไปเลย
ครับพ่อ
งวดนี้คืองวดแก้มืองวดเอาขึ้น
งวดนี้แก้มือ
ตัววิ่งนี่ตัวใดก็พ่อ
4กับ6
4กับ6เนาะค่ะ
เออ เอาอยู่สองรักหน่วยรักสิบบ่เอากายมากกว่านั้น
ครับสองตัวให้ตัวใดก็พ่อ
สองตัวให้46 64
46 64
สามตัว
สามตัว2 4 6 3 4 6
ถอนทุนนะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้ถอนทุนเลยเนาะ
บ่ได้ถอนบ่ปล่อยหลายคู่ปล่อยแค่นี้จบแล้วมันสิออกอยู่ข้างพอนี่ล่ะดิ
เน้นๆแข็ง
วิ่ง 4กับ6
เดือน เป็นเดือนท่านว่าตอนรับปีใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาให้เจ้ามือหงายหลังทวนมึง
วิ่ง 13 งวดติดไม่เคยพลาด
ครับ
งวดที่ 14
บาทในงวดที่14
ตัวนี้เลยนะพ่อ
ตัวใดพ่อ
นี่บ่
ตัวนี้ละ
โอ้
อันนี้บ่พ่อ
ครับ
งวดถอนทุนนะพ่อเนาะ
พ่อ
ครับ
ฮะ แปะๆนี่
ตัวใดก็พ่อ
ให้สี่ให้เบิ้งเนี่ยพ่อสี่ให้เบิ้งเนี่ยพ่อ
46บ่ค่ะ
ครับ กลับน้ำ
กลับน้
4 6 6 4
สามตัว
สามตัว2 4 6 3 4 6
จักเปอร์เซ็นต์เนาะงวดนี้
1000% อย่าว่าร้อยงวดนี่พอปล่อยแขนๆเลยตัวเดียว
อย่าว่าร้อยพันเลย
พันเลย
1000%พ่อบอกงวดนี้
1000% ไหวมันหน่อยครับพี่น้องจัดไปครับ
จัดไป
พ่อถนอมนะครับผม
เงียนก่อนลอยมันหน่อย
ลอยมันหน่อยโพดพ่อว่าให้1000%
มาคือเก่าครับเลขวิ่งไม่เคยพลาด
เลขวิ่งบ่พลาดเลขวิ่ง
จักงวดแล้วพ่อ
13นี่งวดที่14
โอ้ บ่ธรรมดา
วิ่งไม่เคยพลาด
13 งวดติด
พิมพ์รอครับ
13 งวดติดงวด14นี่
โอ้แน่นอน
นะขอบคุณพ่อหลายครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
10งวดที่ 14
เออได้มาทายพอแน่นอน
อีก แต่ว่างวดนี้บ่ต้องกลับหัวเบิ่นบ่พอหกนี่
บ่ต้องกลับเดียวๆเลยเพราะว่ามันสิออกคู่นี่ล่ะคู่เดียว
ครับ
เลข
บ่ต้องกลับว่าหกเป็นเก้าเนาะ
เออครับบ่ต้องกลับ
ตรงๆเลย
เออตรงๆเลย
โอ้เด่นๆแสดงว่าเข้าสูตรนี่พอเฮ็ดไว้ตั้งแต่ตองวดแล้วดิเนาะ
เฮ็ดต้องวดแล้วก็มีคนมาถามพอสิมาบูชาเฮ็ดหยังเอาพ่อก็บ่ให้
โอ้
อาจารย์ผู้เพิ่นบอกกับเพิ่นก็ว่าอย่าให้อย่าไปเห็นแต่แก่เงิน
ครับพ่อ
พอออกก็เฮ็ดไปเรื่อยๆของเจ้านี่ล่ะเพิ่นก็สั่งเด็ดขาดเนาะพอเพิ่นสิไปจาก
พ่อมั่นใจอยู่เนาะงวดนี้เนาะ
พ่อมั่นใจ
งวดสิมานี่เป็นจังไดพ่อทางสุรินทร์สิได้มาทายอีกอยู่บ่นี่
มาครับ
ได้มาอีก
แน่นอน
ได้มาอีกแน่นอน
อาจจะมาหลายกว่านี้
สิมาหลายกว่านี้
ครับ
พ่อถนอมมั่นใจคัก
ถ้าได้พ่อเข้างวดนี่หลายแน่นอน
ครับ
แอบซี่ก็สิมาแน่นอน
FC ว่าถามว่าสิให้สุกงวดอยู่บ่พ่อว่าซั่นน่ะ
ก็ปล่อยทุกงวด พอปล่อยทุกงวด
อืม
แต่งวดนี่พ่อก็อยากปล่อยอยู่อยากปล่อยปล่อยแน่บ่อยากปล่อยแน่พ่อว่ามันดัง
อืม
เขาถ่าพ่ออยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออเขาก็เบิ่งอยู่ในจีบคือบ่เห็นเจตัง
อืม
เออ
ครับ
พอดีเจตังบ่ค่อยสบายนะครับ
พ่อก็เลยบอกเจตังบ่สำบาย
ครับ
บอกไปแล้วมันมีผู้มาบอกว่าสิไปซองเบิ่งอะน่ะ
ครับ
ดีแล้วแม่
ไหนล่ะแม่
64
ครับ ตัวไหนพ่อ
46 64
4664
ครับ
พ่อถนอมสี่ให้แล้วนะครับ
ตัวนี้เลยบ่พ่อ
ครับครับครับ
งวด
เตรียมฉลอง
ประจำเตรียมฉลองปีใหม่
ครับครับ
อืม
ฉลองเลย4664 ปีใหม่เนาะครับเนาะ
ครับ
64กลับไปนำเลขพ่อนี่มันสิญาติมันเป็นคือจัง6 6996
อืม
ครับ
เออ มันสิยิ่งไปจังสั้นนะกันไว้เลย
ครับ ครับพ่อ
อืม
งวดนี้คืองวดแก้มืองวดเอาขึ้น
งวดนี้แก้มือ
ตัววิ่งนี่ ตัวใดก็พ่อ
4กับ6
4กับ6เนาะค่ะ
เออเอาอยู่สองรักหน่วยรักสิบบ่เอากายมากกว่านั้น
ครับสองตัวให้ตัวใดก็พ่อ
สองตัวให้46 64
4664
สามตัว
สามตัว2 4 6 3 4 6
ถอนทุนนะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้ถอนทุนเลยเนาะ
เออบ่ได้ถอนบ่ปล่อยหลายคู่ปล่อยแค่นี้จบแล้วมันสิออกอยู่ห้องพ่อนี่ล่ะดิ
เน้นๆแข็งๆ
วิ่ง 4กับ6
เดือน เป็นเดือนท่านว่าตอนรับปีใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาให้เจ้ามือหงายหลังทวนมึง
เออ
วิ่ง 13 งวดติดไม่เคยพลาด
ครับ
บ่เคย
งวดที่ 14
บาดนี้งวดที่14
ตัวนี้แล้วนะพ่อ
ตัวไหนพ่อ
นี่บ่
ตัวนี้ละ
โอ้
อันนี้บ่พ่อ
ครับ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 
งวดถอนทุนนะพ่อเนาะ
พ่อ
ครับ
เอาแปะๆนะ
ตัวใดก็พ่อ
ให้สี่ให้เบิ้งเนี่ยพ่อสี่ให้เบิ้งเนี่ยพ่อ
46บ่ค่ะ
ครับกลับน้ำ
กลับน้
4664
สามตัว
สามตัว246 346
จักเปอร์เซ็นต์เนาะงวดนี้
1,000%อย่าว่าร้อยงวดนี่พอปล่อยแขนแขน
อย่าว่าร้อยพันเลย
พันเลย
1,000%พ่อบอกงวดนี้
1,000%ไหวมันหน่อยครับพี่น้อง จัดไปครับ
จัดไป
พ่อถนอมนะครับผม
เงียนก่อนลอยมันหน่อย
ลอยมันหน่อยโพดพ่อว่าให้1,000%
มาคือเก่าครับ เลขวิ่งไม่เคยพลาด
เลขวิ่งบ่พลาดเลขวิ่ง
จักงวดแล้วพ่อ
13นี่งวดที่14
โอ้บ่ธรรมดา
วิ่งไม่เคยพลาด
13งวดติด
พิมพ์รอครับ
13งวดติดงวด14นี่
ค่ะ
โอ้แน่นอน
นะขอบคุณพ่อหลายครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ